ไม่อยากได้ยินว่าเราขอรัฐบาลน้องคิดว่าเราต้องสอนให้คนเข้มแข็งรวมทั้งตัวเราเข้มแข็งเขาก็วางรากฐานไว้เลยว่าไอ้คำว่านำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตไม่ใช่สโลแกนขายของแต่เหมือนเป็นอุดมการณ์เราเชื่อแล้วเราก็คิดว่าเรื่องการดูแลคนมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะของรัฐบาลรัฐทำก็ทำแต่ว่าเรามาอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้น้องคิดว่าเพราะคนไทยช่วยกันเอง น้องคิดว่ากฎระเบียบเนี่ยทุกองค์กรน่าจะมีอยู่แล้วแน่นอนกฎระเบียบมันคือกฎระเบียบเฉยๆนั้นผู้นำคือเราเนี่ยต้องเป็นต้นแบบฉันเลือกที่จะเดินเส้นนี้ฉันเลือกที่จะเดินทางนี้ฉันอยากจะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าการทำธุรกิจบนความถูกต้องเจริญได้ฉันรู้ว่ามันยากกว่าใช้เวลามากกว่า
โตชิบา องค์กรที่ใส่ใจและมีความเชื่อว่า การพัฒนาประเทศเป็นหน้าที่พลเมืองของทุกองค์กร และทุกคนต้องทำเพื่อนำสิ่งที่ดีที่สุดให้กับสังคม ซึ่งถือว่าเป็นองค์กรที่มีความคิดสุดโต่งในการทำกิจกรรมเพื่อสังคม ทุกกิจกรรมที่โตชิบาจัดขึ้นต้องได้ประโยชน์สูงสุด ต้องทำด้วยใจเพื่อให้ได้ประสิทธิผลที่ดีที่สุด
เรายึดถือหลักการที่จะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตนะคะเราคิดว่าเราทำธุรกิจเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่การทำกำไรแต่ว่าเราต้องการที่จะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเผื่อเราประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจก็หมายความว่าเราต้องสามารถทำให้คน5ส่วนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นไปกับเราได้อันแรกก็คือตัวเราเองเพราะเราเป็นผู้ถือหุ้นอันที่2ก็พนักงานเราอันที่3เนี่ยก็น่าจะเป็นคนที่ถัดออกไปเนี่ยยกตัวอย่างเช่นอย่างโรงงานซัพพลายเออร์ของเราอันที่4เนี่ยก็คือคนที่ซื้อสินค้าเราอันนี้ก็แน่นอนเราต้องดูแลแต่อันที่5นี่เราถือว่าเป็นหน้าที่พลเมืองสำคัญสุดเขาอาจจะไม่เคยซื้อสินค้าเราเลยแล้วต่อไปทั้งชีวิตก็อาจจะไม่เคยซื้อสินค้าเราก็ได้แต่เราถือว่าเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตกับเขาก็คือประชาชนคนที่อยู่บนแผ่นดินไทย เราจะต้องหาทางที่จะทำให้คนเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีเราอยากให้ประเทศไทยเติบโตอย่างไรเนี่ยก็เป็นหน้าที่เราที่เราจะต้องมีส่วนร่วมในการที่จะทำให้คนส่วนอื่นๆเนี่ยเติบโตไปกับเราด้วยเหมือนพูดง่ายนะพอจะทำจริงๆเนี่ยเราก็จะต้องมีกลยุทธ์ในการทำที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จแล้วก็กลยุทธ์ในการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จเนี่ยสำหรับเราอันนี้เราถือว่านี่เป็นมาจากประสบการณ์ของเราเลยอันแรกเลยเราต้องเลือกมันมีเยอะมากที่เราควรจะทำเนี่ยแต่เราทำทุกอย่างไม่ได้แล้วถ้าเผื่อเราทำแบบสเปะสปะเนี่ยมันก็จะไม่เกิดผลมันจะเป็นอีเวนต์อะ เราเลือกเรื่องศิลปะเพราะเราเชื่อว่าเราขายฮาร์ดแวร์เราขายวัตถุแต่จริงๆสิ่งที่มนุษย์ต้องการคือทางด้านซอฟต์แวร์มากกว่าคือทางด้านจิตใจและจิตวิญญาณแล้วเราคิดว่าอันนี้วัตถุให้ไม่ได้แล้วเงินก็ให้ไม่ได้แต่สิ่งที่จะให้ได้ก็คืออะไรที่ดีต่อจิตวิญญาณคนก็คือศิลปะเราคิดว่าศิลปะเนี่ยพัฒนาคนไม่มีอะไรแบบกดนิ้วแล้วมันดีเลยแล้วมันก็ดีไปตลอดชีวิตอย่างไม่มีมันจะต้องดูแลอย่างต่อเนื่อง เราให้คนของเราทำด้วยเพราะเราคิดว่าอันนี้เนี่ยมันต้องมาจากใจเราก็คิดว่าถ้าเผื่อคนของเราได้มามีส่วนร่วมในการทำเนี่ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเขาจะดึงอะไรที่มันดีที่สุดเนี่ยที่เราจะสามารถให้ได้ผู้บริหารอย่างต่างชาติอย่างเงี้ยเวลาเขามาแรกๆคือไม่เข้าใจเราต้องเป็นตัวตนของเราด้วยกับการเขาเป็นคนที่เขาจะซื้อสินค้าเราไหมแน่นอนก็บอกไม่รู้อาจจะไม่ซื้อแล้วก็ไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อให้เขาซื้อเพราะมันไม่มีชื่อเราอยู่ในนั้นเลยแล้วก็ต้องคนใหม่มาก็เริ่มต้นอธิบายใหม่แล้วเราต้องทำให้เขาได้ไปสัมผัสไปมอบกับเราเขาก็จะน้ำตาไหล คือถ้าเป็นเราคนของเราไม่ทำด้วยมือเองเนี่ยบางทีมันไม่เข้าใจนะไม่รู้สึกอะไรเลยแต่ถ้าพวกคุณเห็นคนไปสัมผัสกับคนเนี่ยคุณจะได้เข้าใจยังจำได้มีญี่ปุ่นคนหนึ่งไปยืนร้องไห้เพราะว่าเด็กเนี่ยมีคนมาตัดผมให้แล้วเราบอกเราต้องรอให้เด็กเขาตัดผมเสร็จก่อนเขาถามทำไมต้องตัดผมเราก็บอกว่าเขาไม่มีเงินตัดผมแกตกใจมากเลยคือถึงเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าเวลาคนเขาลำบากเนี่ยมันหมายถึงยังไงเหมือนเป็นการพัฒนาพนักงานเราเองด้วยเหมือนกันแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งสมัยนี้นะหลายคนคนรุ่นใหม่เวลาเรารีครูทเนี่ยเขาโหยหาเรื่องการที่เขาได้มีส่วนที่ทำให้สังคมดีขึ้นได้ เคยได้ยินคนพูดว่าบอกไว้รวยก่อน <laughs> เราค่อยทำจริงๆการให้เนี่ยมันให้ได้ทุกลมหายใจอะมันให้ได้แล้วเราอาจจะเริ่มคิดแล้วว่าเราให้แล้วเราคุ้มไหมการให้คือต้องให้ด้วยจิตใจว่าเราเชื่อว่าเราอยากให้อะยกตัวอย่างเช่นบางคนบอกว่าไม่ใช้เงินได้ยังไงเราให้ความรู้คนอื่นได้ไหมเราช่วยคนข้ามถนนได้ไหมเราเป็นคนดีได้ไหมการเป็นคนดีไม่โกงภาษีซื่อสัตย์นี่ก็ให้แล้วนะยึดมั่นในสิ่งที่ถูกแล้วก็เดินหน้าชีวิตคนเนี่ยก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่จ่ายเงินเดือนสูงสุดไม่ได้มีสวัสดิการสูงสุดเพราะไม่สามารถแล้วเราถ้าเผื่อเราคลองใจคนด้วยเงินเนี่ยพรุ่งนี้ก็จะมีคนที่ให้ได้มากกว่าเราเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญในการที่จะไปนั่งในใจเขาเนี่ยก็คือทำยังไงที่เราเข้าใจเขาแล้วก็ ให้เขารู้สึกว่านี่คือบ้านของเขาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการให้เขามีส่วนร่วมในการที่จะนำสิ่งที่ดีสู่ชีวิตเป็นต้นอย่างเงี้ย เรามีวันนี้ได้เพราะต้องมีคนทำให้เรามาก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดว่าพอถึงเวลาที่เรารับมาแล้วเนี่ยเราโตมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องทำต่อแล้วเราก็คิดว่าเรื่องการดูแลคนมันไม่ใช่เรื่องเฉพาะของรัฐบาลบางคนแบบรัฐต้องทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราไม่เชื่ออย่างนั้นเลยรัฐทำก็ทำแต่ว่าเรามาอยู่จนถึงทุกวันนี้ได้คิดว่าเพราะคนไทยช่วยกันเองภาคธุรกิจช่วยกันเองไอ้ตรงนี้มันจะยั่งยืนเพราะว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านสอนเสมอในการที่จะยืนอยู่บนขาของตัวเองเศรษฐกิจพอเพียงตัวเองเนี่ยเป็น ประธานขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียงของหอการค้ามานานมากแล้ว เป็นตำแหน่งที่ยังยึดอยู่ เพราะเชื่อหอการค้านี่เชื่อนะคะว่าศาสตร์กษัตริย์เนี่ยศาสตร์พระราชาเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเป็นสัจจะเลย ไม่ใช่เพียงแค่บางคนคิดนึกว่าเป็นเรื่องของภาคเกษตร จริงๆไม่ใช่มันเป็นเรื่องของทุกคนรวมทั้งโดยเฉพาะยิ่งคนทำธุรกิจ ว่าเราควรจะต้องหาสมดุลยังไงทำธุรกิจ แต่ว่าเราจะต้องคำนึงถึงคนแล้วก็สิ่งแวดล้อม ซึ่งพวกนี้ work มากๆนะ นุ่นคิดว่ากฎระเบียบเนี่ยทุกองค์กรน่าจะมี อยู่แล้วแน่นอนกฎระเบียบมันคือกฎระเบียบเฉยๆแต่สิ่งที่สำคัญคือทำยังไงเนี่ยเขาต้องรู้สึกว่าเขาเข้ามาในองค์กรที่เชื่อเรื่องนี้จริงๆนั้นผู้นำคือเราเนี่ยต้องเป็นต้นแบบน้องมาทำงานใหม่ๆเนี่ยจำได้คุณแม่บอกว่าฉันมาเริ่มทำงานเนี่ยไปได้สักพักเนี่ย sales manager ชื่อคุณอนุรักษ์เป็น sales manager ของกรุงเทพเนี่ยก็เดินมาคุยกับฉันสมัยนั้นก็คุณนี่ทำธุรกิจอย่างนี้เนี่ยไม่เจริญนะเรามีบัญชีเดียวมาโดยตลอดไม่เคยมี2บัญชีจ่ายภาษีตรงตลอดคุณแม่ก็บอกว่าฉันก็เลยตอบเข้าไปว่าฉันเลือกที่จะเดินเส้นนี้ฉันเลือกที่จะเดินทางนี้ฉันอยากจะพิสูจน์ให้คนเห็นว่าการทำธุรกิจบนความถูกต้องเจริญได้ฉันรู้ว่ามันยากกว่าใช้เวลามากกว่าแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำเขาพูดแค่นี้แล้วก็ตัวอย่างย่อยลงมาอย่างน้องเนี่ยมันจะมีกฎระเบียบสมมติว่าเราเดินทางไม่ถึง2ชั่วโมงต้องนั่ง Economy น้องขอก็ได้น้องขอนั่ง Business ก็จะไม่กฎระเบียบของการไปพักสมมติว่าเวลาไปพักเนี่ยที่โรงแรมเนี่ยบริษัทจ่ายเฉพาะค่าห้องกับอาหารเช้าอื่นๆมินิบาร์ค่าซักผ้าอะไรต่างๆคุณต้องจ่ายเองน้องจ่ายเองหมดแล้วน้องขอใบเสร็จมาด้วยแล้วน้องเอาใบเสร็จให้พนักงานดูน้องจะฝากเลขาไปให้เขาดูเสมอว่าเราจ่ายเองไม่ได้ไป include ในบิลของค่าห้องทำทุกครั้งมันต้องเริ่มจากผู้นำว่าไม่ใช่กฎเข้มทุกคนมีกฎหมดประเทศก็มีกฎเยอะเราต้องทำเป็นตัวอย่างว่าเราเชื่อแล้วก็เราทำถ้าเผื่อหอการค้าเนี่ยเราก็จะอยู่ในกระบวนการเรื่องความสุจริตเราตั้งชมรมจรรยาบรรณน้องเป็นประธานชมรมจรรยาบรรณน่าจะคนแรกแล้วก็เรายังมีการให้รางวัลบริษัทซึ่งตั้งมั่นอยู่บนความถูกต้องเนี่ยทุกปีแล้วก็เมื่อรับรางวัลแล้วคุณก็จะต้องมารวมกลุ่มกันแล้วก็เพื่อที่จะไป inspire คนอื่นต่อให้คนมาดูงานว่าคุณทำได้ยังไงอะไรเงี้ย ชีวิตที่แท้จริงมันไม่ใช่โชคชีวิตที่แท้จริงคือวิกฤตปัญหาที่เราจะต้องก้าวข้ามผ่านแต่ว่าก้าวข้ามผ่านไปด้วยกัน
นี่คือโตชิบาบริษัทที่เล็งเห็นความสำคัญของผู้คน แม้จะไม่ใช่ลูกค้าของโตชิบาก็ตาม โตชิบาเชื่อว่าการพัฒนาประเทศ คือหน้าที่ของทุกคนและของทุกองค์กรที่ต้องช่วยกัน โตชิบาเลือกทำธุรกิจบนความถูกต้อง ซื่อสัตย์ ใส่ใจ จนทำให้โตชิบายืนหยัดมาได้ถึง 54 ปี และนี่คือคนดีต้องมีที่ยืน โลกต้องดีกว่า